สวัสดีครับ แอบบอกออกแบบกับผม Gapthanavate นะครับ วันนี้จะพาไปดูหนึ่ง productdesign ที่เกี่ยวข้องกับการขับรถยนต์นะครับ แล้วก็ผมเชื่อว่าไอ้เจ้า Product ตัวนี้เนี่ยในอนาคตมันน่าจะมีบทบาทกับเราทุกๆคนที่ยังคงใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้ แล้วก็ยังคงไปไหนมาไหนด้วยการขับรถอยู่นะครับ ผมเริ่มต้นด้วยคำถามอย่างนี้ดีกว่าฮะว่า คุณคิดว่าทุกวันนี้เนี่ยมันมีมลพิษอะไรที่เกิดขึ้นบ้างจากการที่คุณใช้รถครับ ถ้าถ้าเกิดคิดกันไวๆผมเชื่อว่าทุกคนก็คงจะตอบมาเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าควัน ควันจากท่อไอเสียนี่แหละเออพอพูดถึงท่อไอเสียเนี่ยเดี๋ยวขอแวะแป๊บหนึ่งคือสงสัยเหมือนกันว่ามันเป็นหนึ่งอุปกรณ์ที่แปลกดีนะคือ ทำไมเขาไม่เคยซ่อมให้เราเลยอะทั้งที่มันมันเป็นท่อไอเสียแต่แบบ เข้าศูนย์เท่าทีไรก็กลับออกมามันก็ยังเป็นท่อไอเสียอยู่อย่างนั้นนะเนาะ หรอ ได้หรอ เล่นแบบนี้ก็ได้หรอ ถึงว่าทุกวันนี้นี่เอ่อยอดยอดซับก็จากที่ช่วงโควิดที่ผ่านมานี่ก็พุ่งพุ่งพุ่งนะฮะหลังๆนี่เริ่มนิ่งๆไม่รู้เพราะเราเล่นมุกอะไรแบบนี้หรือเปล่าก็ช่วยคอมเมนต์มาบอกด้วยนะฮะว่าเออขอไม่เอามุกนะพี่อะไรแบบนี้อ่ะทีนี้กลับมาที่เรื่องของเราต่อนะฮะคือไอ้เจ้าท่อไอเสียเนี่ยแน่นอนมันเป็นสิ่งหนึ่งที่เรารู้กันมันก่อให้เกิดควันเกิดมลพิษ แต่สิ่งที่ผมพามาดูในวันนี้เนี่ยฮะมันมีอีกหนึ่งมลพิษที่เขาบอกว่ามันมีแนวโน้มที่จะอันตรายมากกว่าควันจากท่อไอเสียถึง หนึ่งพัน เท่าครับโอ้โห ฟังตัวเลขแล้วแบบโหดมากเลยนะซึ่งไอ้เจ้าสิ่งที่ว่าเนี่ยนะฮะมันเป็นมลพิษที่เกิดจากยางล้อรถยนต์ฮะ ในทุกๆการขับเคลื่อนของรถของเราเนี่ยนะฮะเวลารถเราเลี้ยวรถเราเร่ง รถเราเบรกเนี่ยนะครับมันมีสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นครับซึ่งเขาเรียกว่า tyredust ถ้าแปลตรงตัวก็คือเหมือนมันเป็นฝุ่นของยางล้อฮะ เราจะเห็นว่ามันจะมีเป็น particle หรือเป็นอนุภาคเล็กๆเป็นฝุ่น ผงเล็กๆดำๆเนี่ยฮะหลุดออกมาตลอดนะฮะจากการที่เวลารถมันขับเคลื่อนไปตามท้องถนน แล้วก็ความน่ากลัวของมันก็คือไอ้เจ้าฝุ่นพวกนี้เนี่ยฮะ มันสามารถไปได้ทั้งทางอากาศ คุณสูดดมเข้าไปได้หรือบางทีมันก็ตกอยู่ตามพื้นถนนฝนตกมาไหลลงเข้าสู่ท่อไปสู่แหล่งน้ำบางทีไปสู่ปลากลับมาที่เรากินอีกนะฮะคือให้คุณคิดง่ายๆเลยเหมือนไมโครพลาสติกที่ทุกวันนี้เนี่ยเรา concern เราตระหนักกับมันแล้วก็ เป็นเรื่องใหญ่มากเหลือเกินไอ้เจ้าฝุ่นยางล้อเนี่ยมันกำลังจะ เป็นในรูปแบบนั้นเลยฮะ แล้วก็เขาบอกทุกวันนี้เนี่ยมันมีไอ้เจ้าฝุ่นยางล้อเกิดขึ้นเฉพาะในยุโรปเนี่ยนะฮะหนึ่งปีประมาณ ห้าแสน ตัน ซึ่งเป็นปริมาณที่เยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็ผมเองเพิ่งรู้จักมันก็จากเว็บจากข้อมูลที่ผมไปหามานี้นี่แหละแล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนอาจจะเริ่มเริ่ม พอได้ รับสารข้อความอะไรตรงนี้บ้างแล้วนะฮะ ทีนี้ทีมออกแบบเนี่ยเขาก็คิด product หนึ่งขึ้นมาครับ มันเป็นกล่องเล็กๆฮะ ที่จะนำไปติดเข้ากับตัวล้อนะครับ แล้วก็ใช้หลักการของไฟฟ้าสถิตครับ ในการที่จะทำให้ไอตัวฝุ่นยางล้อเนี่ยมันถูก ดูดมา ติดอยู่ที่ surface หรือว่าพื้นผิวของตัวกล่องนี้นะฮะ เสร็จแล้วเขาก็จะเอา ฝุ่นยางล้อที่ได้เนี่ยนะครับ ไปผ่านกระบวนการแยกออกมา แล้วก็นำไป reuse ซึ่งก็อาจจะออกมาได้เป็นหลายสิ่งหลายอย่างเลย แต่อย่างหนึ่งที่เขายกตัวอย่างก็คือมันสามารถนำมา กลับมาผลิตเป็นยางล้อใหม่ได้ด้วยนะฮะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เป็นเรื่องเล็กๆ แล้วก็มันอาจจะเพิ่งมีการ study เกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้ ทั้งที่จริงๆ ไอ้มลพิษจากฝุ่นยางล้อเนี่ยมันคงเกิดขึ้นมานานมากแล้วนะฮะ แต่ว่าเราอาจจะไม่ได้ concern มัน แล้วก็ วันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่า มันจะถูกพัฒนาขึ้นไปในรูปแบบไหน เพราะว่าในเว็บไซต์ของทาง design team เขาเลยเนี่ยนะฮะ ก็ยังไม่ได้มีในเรื่องของราคาหรืออะไรใดๆเลย ไม่แน่ว่าอาจจะเป็นเพียงแค่โปรเจกต์เบื้องต้นที่กำลังรอการสนับสนุนหรือรอการร่วมทุนอยู่อะไรแบบนี้นะฮะ แต่ก็อยากจะให้มันเกิดขึ้นมาเร็วๆ แล้วก็ถ้ามันมีการศึกษาเรื่องนี้อย่างจริงจังมากขึ้น มีการนำเสนอต่างๆมากขึ้น ผมว่าเป็นจุดหนึ่งกันที่เราทุกคนน่าจะต้องช่วยกันนะฮะ เพราะว่าเขาก็มีการบอกข้อมูลอย่างหนึ่งเลยว่าในอนาคตเรามีโอกาสที่จะขยับเปลี่ยนไปใช้รถไฟฟ้ามากขึ้น ซึ่งโอเครถไฟฟ้าเนี่ยเราสามารถลดมลพิษในเรื่องของควันจากท่อไอเสียได้แล้ว เพราะมันคลีนมันบริสุทธิ์นะฮะ แต่พอคุณเปลี่ยนเป็นรถไฟฟ้าแล้วเนี่ยล้อยังคงต้องใช้อยู่ และมันก็จะมีไอ้ฝุ่นยางล้อเนี่ยเกิดขึ้นอีกนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วเราจะมีวิธีการแก้ไขยังไงไหม หรือวันหนึ่งตัวล้อเนี่ยจะต้องเปลี่ยนเป็นวัสดุรูปแบบไหนหรือเปล่า ที่มันจะไม่ทำให้เกิดฝุ่น หรือว่าไอ้พวกขี้ยางที่มันหลุดออกมา แล้วก็ทำอันตรายกับ เราได้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่ง product ที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับสำหรับ Tyrecollective นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ก็ติดตามแอบบอกออกแบบกันได้นะครับ ใน อี พี ต่อๆไป แล้วเจอกันครับผม